สวัสดีค่ะทุกคน germanytoday วันนี้นะคะ เราจะมาดูฤดูใบไม้ผลิของที่เยอรมันนะคะ ก็จะมีดอกไม้ขึ้นตามข้างถนนนะคะ สวยๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราจะพาไปดูดอกแอปเปิลกันค่ะ ตามไปค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ ดูบนท้องฟ้านะคะ เราจะจอดรถข้างถนนนะคะ แล้วเราก็จะเดินไปตรงต้นแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูดอกมันใกล้ๆนะคะ ดอกสวยงามมากค่ะ สีขาวโพลน สวยงามจริงๆค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ ต้นแอปเปิลทุกคนดูค่ะ ดอกสวยงามมากค่ะ สีขาวโพลนไปทั้งแถวนี้เลยนะคะ ก็จะมี สามสี่ ต้นนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากค่ะ ดอกละอองเกสรของแอปเปิลเต็มหน้าแอนไปหมดเลยค่ะ วันนี้ที่แอนมาถ่ายนี้นะคะ ก็เป็นกลางเดือนเมษายนนะคะ วันที่ สิบห้า เมษาค่ะ ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นต้นซากุระนะคะ ขาวสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวแอนจะพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ของต้นแอปเปิลนะคะ ดอกมันจะเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะทุกคนดูนะคะ สีขาวสวยจริงๆค่ะ แล้วก็ดอกเต็มต้นไปหมดเลยนะคะ ดูค่ะ สัมผัสดอกใกล้ๆนะคะ สวยจริงๆค่ะ เต็มไปหมดเลย นี่คือต้นแอปเปิลที่อยู่ข้างถนนนะคะ พอดีแอนขับรถเที่ยวนะคะ แล้วก็จอดรถข้างทางค่ะ แล้วก็เข้ามาถ่ายใกล้ๆนะคะ ซูมเข้าไปเลย ดูใกล้ๆนะคะ มันสวยจริงๆค่ะ สวยแบบสวยจริงๆอ่ะ บรรยายไม่ถูกเลย ก็คือมันสวยขาวไปหมดเลย ตอนนี้นะคะก็อยากได้สัก สองสาม ต้นนะคะ ไปปลูกที่บ้านแล้วค่ะ เวลาดอกมันออกมาคงจะสวยๆขาวเต็มหน้าบ้านไปหมดเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะจริงๆนะคะ ดอกไม้ดอกเอ่อดอกแอปเปิลนะคะ ข้างถนนค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศของฤดูใบไม้ผลิที่เยอรมันมาฝากอีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อ๋อ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ